จะเล่นอาเบดการ์ดเฉยๆอู้ เมสันกรีนวูด ปลายนะอู้ แรดฟอร์ดเอาอีกแล้ว ronaldo วะอู้ ronaldo ronaldo มา หุย หุยนี่มันโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นี่หว่าหัวงี้ legend นะ legend ตำนานนะเว้ยเฮ้ยตำนานมีใครบ้างตำนานมีใครเจอหลาดเหรอ มาเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ากล่องนี้จะโหดแค่ไหนนะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับเข้ากลุ่มไลน์แล้วก็เข้าไปในเอ่อ ไปไหนฮะโอเค นะครับแจ้งเตือน break ต่างๆนะในกลุ่มไลน์นะครับแล้วก็ใครดูใน Facebook ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใครดูใน YouTube ก็ ฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำไปทำไมไม่รู้ YouTube <laughs> แต่คิดว่าน่าจะเอาคลิปต่างๆนานาเนี่ยแหละเอาไปลงนะครับเพื่อที่ เออไว้ดูนะครับใครที่มือใหม่เข้ามาก็จะได้แบบ เออรู้ว่าเล่นกันยังไงอะไรยังไงเนาะ เป็นการเอ่อ ปลูกฝังแล้วแล้วก็ดันในวงการการ์ดให้มีหน้าใหม่ๆเข้ามาเล่นเรื่อยๆนะครับให้ตลาดบูมขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับ โอเคนะครับซองแรกนะขอให้โชคดีนะครับ ฟึบโอ้โหดูเชลซี เชลซีลัวกูนะครับแล้วก็ด็อกบา สวยงามจัดเลยนะสวยงามจัดเลยนะครับเชลซีมาก่อนเลยนะ spot แรกนะ spot ที่ draft ได้นะได้เชลซีแล้วก็มีน่าจะมี legend มีอะไรด้วยเดี๋ยวเราไปกันแบบช้าๆนะวันนี้ค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะครับ รู้สึกนั่งไม่ค่อยถนัดเลย โอเคฮะอ่าอันนี้เป็น legend เอ่อมาคู่กับโรเมลูลูกากูนะฮะ ต่อไปนะครับโอ้โห ฟานไดกับคาราเกอร์ ตาม spot ที่เลือกกันเลยนะ <laughs> มีใครได้อ่า วี วี ดี นะคาราเกอร์ อ๋อคุณกากอฟนะคุณกรอปแล้วกันเรียกคุณกรอปแล้วกันนะแล้วก็ไปต่อมาไปที่ โอ้โห กอนซาเลสนะ นิโก้กอนซาเลสจากบาร์เซโลนา อ่ะไปต่อไปนะครับอาตาเลนต้านะครับอาตาเลนต้า จะเล่นอาเบดการ์ดเฉยๆอู้ เมสันกรีนวูด เออไม่ค่อยออกนะเป็น อี พี แอล นี่หายากจริงๆ แล้วก็เอโต้นะฮะบาร์เซโลนา ไปที่บาอ่าปารีสนะครับ อันนี้น่าจะไม่มี run อ๋อดีดีเยล็อบบา อ๋อเป็น moment นะดีดีเยล็อบบา โหเมื่อวานได้ตัวนี้แล้วปอโต้ได้เซ็นนะ เจ็บเลยเจ็บใจเลยกล่องหนึ่งนะก็เจอลาด เดี๋ยวใส่ อันนี้ให้ก่อน กรีนวูดนะครับกรีนวูด อยากได้จริง ไม่รู้เท่าไหร่ถ้าเป็นเป็นผมนะซื้อจริงนะกับใบเนี้ย กรีนวูดไปก่อน โชว์ กาลักเกอร์ โชว์ลูเมลูลูกากูด้วยเออตรงนี้นะสวัสดีทั้งยี่สิบกว่าท่านด้วยนะครับ ใครอยากลง break วันนี้นะใครเซียน break นะ เดี๋ยวเปิดมอสลิกให้นะยูโร สองกล่อง สปอร์ตห้าห้าศูนย์นะครับ อ่ะอันนี้โชว์ก่อนเฮ้ยกล่องนี้น่าจะกล่องใหญ่เว้ย กล่องทีมทีมใหญ่ปะเนี่ย แมนยูลิเวอร์พูล เชลซี มาว่ะ อ่าลองดูสิ ฟึบโอ้โห คาเรมเบนเซม่า นะครับไอ้สองซองนี้ที่แยกไปคือมันจะเป็นลายเซ็นกับ run number นะครับการันตีหนึ่งลายเซ็นนะกล่องนี้แล้วก็การันตีหนึ่ง run number นะครับ จอห์นเทียรี่โอ้โหเชลซีอะไรโอ้ยริเวอร์ริเวอร์ออเทอร์นะแล้วก็ริเวอร์ออเทอร์อีกหนึ่งอีกหนึ่งใบนะครับโจโกเมสนะครับดาวอันดับเก้าเลยนะได้ริเวอร์ไป อ่าแมนซีนะไอเมริปลาป๊อกนะครับคามาเวงก้านะครับคามาเวงก้า คามาวิงก้าคามาเวงก้าชไนเดอร์ครับอินเตอร์ เดลปีโลครับจากยูเว่นะยูเวนตุสแล้วก็ ดีเจนป่ะไม่ใช่ดีเจนเป็นเอ่อโอ้โหอาแจกไปที่อาแจกเลยนะ แล้วก็วันนี้ตำนานนะครับเอ่อน่าจะเลิกเล่นมาแล้วนะนานมากแล้วตัวนี้ ดีเจนนะเป็นดีเจนนะฮะ อ่าอะไรริเวอร์นะ <laughs> ริเวอร์ไงออกมาเยอะอยู่นะ จอแดนเฮนเดอร์สันมาเมื่อกี้เจอลาด ฟานได ออกมาออกมาเต็มเลยนะเออออกมาเต็มเลย นะครับลาฮิมสเตอร์ลิงจากแมนซิตี้แล้วก็โรเบโตคาร์ลอสนะฮะอ่าใครเล่นวินนิ่งนี่จะจะจำได้นะครับ กองหน้า <laughs> เอาไปขึ้นไปกองหน้าคู่กับ ronaldo เล่นดีมากนะครับ อ่ะดิเอโก้คอสตาจากแอตมาดริดนะ มาดริดมาแล้วก็แมนยูว่าโพสโค อุ้ยเมื่อวานก็เปิดนะไม่ได้ไม่ได้ใบใบนี้นี่หว่าเมื่อวานเมื่อวานได้แรงกิดรันต่ำเว้ย เออเมื่อวานแต่ไม่ได้ใบนี้อันนี้เป็นอิเก้คาซิยาสนะครับ มาดริด แล้วก็ โอ้ยนูโน่เมนดี้นะฮะ นูโน่เมนเดสนะนูโน่เมนเดสอ่าปารีสเซนต์แชร์แมง อ๋ออันนี้ใคร ไปอันนี้ต้องเล่นออกไหมนะ เอ ซี มิลานนะ เอ ซี มิลานอิสกี้นะ แล้วก็ไปที่แอตแลนตาเฮ้ยแอตแลนตาออกบ่อยเว้ย สองอันแล้วนะ ปารีสอาร์ซีเออวันนี้โอ้โหวันเมื่อวานได้ run ไปนี้ เมื่อวานได้ run ไปนี้คู่ซานโชด้วยนะ เออรันกิก run ต่ำด้วยครับยี่สิบห้า โคตรสวยอะ อ่ะ เอามาคู่หน่อยเออแมนยูคู่เว้ยอย่าให้อย่าให้ทีมอื่นเขาคู่กันบ่อยนะเอามาโชว์หน่อย เชลซีคู่ลิเวอร์คู่ ต่อไปแมนยูคู่นะฮะแมนยูคู่ก็มานะ <laughs> แมนยูคู่ก็มา แมนยูคู่เลย เอาละฮะ Deco ยังเหลืออยู่นะยังเหลืออยู่นะครับถ้าจะเล่นกันเดี๋ยวรีดให้ได้ มาเน่นะมาเน่นะหุ้ยข้างหลังเป็นเป็น art อะไรทักอย่าง art นี่มีเอ่อไม่ไม่เยอะนะเมสซี่ ronaldo เอ็มบัปเป้อะไรประมาณนี้ มีแต่ตัวแจ๋วๆเลยอ่ะ โอ้ยวิลพูเจดีโกโจต้านะฮะ คู่มาอีกแล้วมาดริดนะ แล้วก็อู้ระเบิดเลวานดอฟสกี้ครับเป็นมาจากบาเยิร์นนะสามทีมรวมกันยังไม่โผล่เลย <laughs> ไม่แน่นะแม่งอาจจะโผล่แม่งเป็นลายเซ็นเหมือนผมเมื่อวานนะ เทอร์สเตเกนนะครับมาเซโรนาอุ้ยดีเจโรบา ด็อกบราครับเป็น legend ไว้เนี่ยใบสุดท้ายอุ้ยเอ็มบัปเป้แน่เลยใบสุดท้ายแม็กเคนนี่เพราะว่าแม่ง แม่งเห็นน่ะตัวเคอะ ชัวร์เลยลาฟาเอลเอซีมิลานเอโอเอ็มบัปเป้นะฮะ บาร์เซโลนานะครับ พี เอส จี พี่แจ็คมั้งน่าจะพี่แจ็คก็บอก คู่หน้า assist ออกยังครับเยดโด คู่หน้า assist <laughs> อ่าเอ็มบัปเป้ของใครของใครอ่าพี่แจ็คจริงๆนะพี่แจ็คจริงๆนะครับ พี่แจ็คนะ สวัสดีพี่เคียงด้วยนะครับ คู่หน้าคู่หน้า assist น่าจะออกยากครับการ์ดถ้าออกมานี่ มูลค่าหลายล้านนะ <laughs> เอ่อโคมองเหรอโอ้นี้เบสล้วนอ๋อไม่นะมีเอ่อ insert ด้วยคเลมเบนเซม่าเดปายนะครับเดปายเดปายเดปาย บาซ่า เล่น legend เลยนะโอ้ใบนี้ต้อง random นะใบนี้เทียโก้กับลาฟินยานะครับปารีสแซงต์แชร์แมงกับลิเวอร์พูลเทอร์นะเดี๋ยว random ให้นะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ นะครับ ฮากิมี่ มาโกลอยเมื่อวานผ้านะ ดอลลาร์หน้าโคตรเหมือนเลย แต่ไม่ใช่ เรียดิบาร่ากับเดียเปียโร โอ้โห อันนี้ไปที่ทีมไหนอาแจกเหรอ โกอาแจกนะแล้วก็ไปจบที่แมนซีนะครับ เอ่อ อะไรนะ ไม่ครับหมายถึงกองหน้านี่แหละครับจะออก <laughs> จะออกทีมจะออกจากทีมหรือยัง <laughs> ไม่ใช่ ใจเย็นพี่ใจเย็นจะออกทีมได้ไงโถวันนี้ กี่ประตูโถ นี่ เอาอันนี้อ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมา random กันนะครับเดี๋ยว random แบบเมื่อวานนะฮะ ก็คือใคร จะ random ถ้าถ้าได้ลิเวอร์พูลคนที่ได้ spot ลิเวอร์พูลออเทอร์ก็ได้ไปนะ คนที่ ถ้าได้ปารีสก็ คนที่ได้ พี เอส จี ก็ได้ไปนะครับ อ่ะซองสุดท้ายนะเดี๋ยวไปลุ้น run การ์ด run กับการ์ดลายเซ็นเนาะ หนึ่งซองมีสิบใบนะครับหนึ่งกล่องมีแปดสองนะครับซา เนมาเออวันนี้หลายใบไม่เคยเห็นเห็นเลยเว้ย เดเมียนะครับต้องไปซ้อมฝึก speed นิดนึงนะตัวนี้มันจะเล่นดีเลยนะครับ อ่ะแจกเควินเดอะบรอยมาอีกหนึ่งใบออกคู่เยอะมากนะใช่ไหม อืมเฟอร์มิโนลิเวอร์พูลแล้วก็ไปที่เจซุสนวาส โอ้โหเอลเลียนนะ อ่าลิเวอร์พูลวันนี้ก็ออกเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ ส่วนใหญ่เห็นก็จะเป็นลายเซ็นด้วย เชลเลอร์ดำนะครับ อ่าไลซิปนะ ซาบี้จากบาซ่าอันนี้ไลอ่าเรดบูลไลซิปนะ อ่ะทีนี้ก็มาลุ้นกันแล้วว่าลายเซ็นกับใบรันจะเป็นของใคร นะครับจะเป็นทีมไหน ก่อนที่จะไป break ไหลนะ ก่อนที่จะไป break ไหลนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ อุ้ยบูโน่เฟอร์นันเดสนะแล้วก็เดี๋ยวใบต่อไปมันจะเป็นใบรัน หรือไม่ก็ลายเซ็นเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับมาดูที่เหลือก่อนนะฮะ ดูที่เหลือก่อนนะเดปลายแล้วโอ้ แรดฟอร์ด โอ้แรดฟอร์ดอยากได้ว่ะ ทำไมเอเลียสไม่ออกเมื่อวาน <laughs> มันจะออกสลับกับคุณณัฐพัฒน์ตลอดเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหนี่ก็ออกนี่ก็มานะโทมัสมุลเลอร์ แรดฟอร์ดอาร์ตเนี่ยนะถ้าเป็นอาร์ตจะเป็นแต่ตัวดีๆถ้าออกอะนะครับไหลเป็นอะไรครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณนิติกรด้วยนะฮะไหลเป็นเอ่อ เดี๋ยวผมจะไหลเป็นยูโรนะครับยูโร ยูโรยูโรอ่ะการันตีหนึ่งกล่องหนึ่งลายเซ็นนะครับจะเปิดสองกล่องนะสปอร์ตห้าห้าศูนย์เปิดสองกล่องนะครับ อ่าประมาณสี่ทุ่มนะครับเออประมาณสี่ทุ่มห้าสิบนะครับจะรีดให้นะ ใครสนใจรอได้เลยนะหน้าเพจนะครับ แล้วก็อะไรแดงๆไม่รู้ว่าข้างหลังเขาเรียนเบนเซม่าอะไรเนี่ยเอาอีกแล้ว ronaldo วะ อู้ ronaldo ronaldo มา <laughs> แมนยูนะแมนยู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ronaldo นะครับแล้วก็ซิมอน ใบนี้นี่เกือบ คุ้มค่าสปอร์ตแล้วแมนยูบอกเลยแมนยูคุ้มค่าสปอร์ตแล้ว บอกแล้วกล่องกล่องแมนยูเห็นไหม มัน เห็นไหมอ่าใครบอกกล่องริเวอร์อ่าใครบอกกล่องริเวอร์ แต่ส่วนใหญ่ที่อื่นเขาเปิดกันมีมันมีแต่ริเวอร์ออกเนาะ แต่ทำไมผมเปิดแม่งแมนยูออกดีดีแล้วก็กเรตเบลนะครับ สุดท้ายอ่ะแนวนอนด็อกบาร์เหมือนเดิม น่าจะสองใบแล้วมั้งอยากได้ใบนี้แหละใช่ไหมผมก็อยากได้เอ้ยพวกผมได้แล้วนี่หว่าใบนี้เมื่อวานเมื่อวานผมได้ใบนี้เออลืมไปแต่แต่อยากได้ที่อยากได้อยากได้กรีนวูดใบนี้ แล้วก็พวกบูโน่แล้วก็พวกอ่าแล้วก็ตัวนี้ด้วยดูโอไม่ได้เมื่อวานเอ้ย เมื่อวานน่าจะได้มั้งใบนี้แต่ว่าจำไม่ได้ว่ะ อ่ะ <laughs> ถ้าอยากได้อะไรเกี่ยวกับแมนยูนี่ต้องมาเปิดที่นี่นะแมนยูอยู่ที่นี่นะเฮ้ย <laughs> อ่า ชีรินี่เหรอ อ่าสองใบแรกอ่ะใบนี้จะเป็นน่าจะเป็นใบรันไหม อ่ะเนโกเลียม รีเวอร์นะฮะ กิสมันใบไหนยังไม่มาบ้างเนี่ยเอโต้ ทีมไหนดีกว่าทีมไหนยังไม่มาด้วยย้ำจริงเมื่อวาน <laughs> โอ้ อ่าบาบาเยิร์นนะแล้วก็ด็อกบราเอ่อแต่ใบนี้เห็นเห็นบ่อยนะขับรุดมาแล้วอ่ะขับรุดมาหนึ่งใบ แล้วก็ชไนเดอร์ อินเตอร์จบเลยแล้วก็ไปลุ้นลาย run นะครับ อ่ะขอให้โชคดีนะใบ run ขอเป็น run ต่ำๆลายเซ็นก็ขอให้ run ต่ำๆนะ one of one มาไปเลยนะอ่ะดูก่อนอันนี้เออเป็นลายเซ็นหรือเป็นอะไร ไม่รู้ว่ะ อ่ะดูดู run ก่อน run มันจะอยู่ข้างๆอุ้ย สี่สิบเก้า run สี่สิบเก้านะสี่สิบเก้า ทับอู้นึกว่าสี่สิบเก้าทับสี่สิบเก้า สิบเก้าทับสี่สิบเก้านะไม่รู้ว่า run หรือลายเซ็นนะครับอ่ะดูก่อนนะ หุย หุยนี่มันโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นี่หว่าหัวงี้ ใช่ป่ะ บาเยิร์นเลยนะ จริงด้วยลายเซ็นหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าเป็น run เฉย โอ้โหเป็น run โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ โอ้บาเยิร์นมิวนิกนะฮะคุณเอ่ออะไรได้คุณยิ่งยงนะที่ฝากสปอร์ตไว้ป้าขอพูดได้ไหมพูดได้ครับพูดได้สิครับพูดได้เลยครับ <laughs> พูดได้ฮะพูดได้เลย เออ ออกตัว run ถูกนะฮะถูกตัวนะถูกโต ถูกตัวอยู่นะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ผม ผมเป็นกองหน้าที่ผมชอบตัวหนึ่งเลยตัวนี้ อายุก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เด็กมากแต่ก็เล่นก็ เป็นการเล่นที่ค่อนข้างที่ทักษะที่มีประสบการณ์สูง เออมาขอพูดนะฮะเชิญป้าพูดก่อนฮะเชิญป้าพูดได้เลยฮะ อ่ะเดี๋ยวทุกใบเดี๋ยวใส่สลิปให้ทุกใบนะครับแล้วก็มาลุ้นลายเซ็นนะบูโน่ประกบอยู่ข้างหลังน่าจะเป็น เอ่อลายเซ็น ronaldo ป่ะเอ้ย ronaldo ไม่มีลายเซ็นนี่หว่ากล่องนี้นะ อ่ะขอให้โชคดีครับเอาดูก่อนว่า run อะไร เฮ้ยนี่เป็น legend น่ะ legend หรอวะ run ปะ อ่าตัวเลขไม่มีไม่ run เว้ย Topps legend น่ะ legend ตำนานนะเว้ยเฮ้ย ตำนานมีใครบ้างตำนานมีใครเจอหลาดเหรอ ใช่ปะอย่ามารีเวอร์นะช้ำใจ <laughs> ถ้าลายเซ็นเจอหลาดอะทำไง <laughs> เอาดิ บอกเลยนะว่า Deco อะลายเซ็นโหดเยอะเหมือนกันนะ legend legend มีใครบ้างวะอยากรู้ว่า legend มีใครบ้างขอดูก่อน เดี๋ยวดู list ก่อนนะ legend legend ลายเซ็น autograph legend อ๋อซาวีสโค เจอลาดโอ้มีหลายคนนี่ว่ะกิ๊กคาร์เกอร์วานซา ดีเอ่อคันโตนาเดอร์เขา ล็อบบี้คีน อืมก็อีกหลายๆคนน่ะหลายๆคนจอห์นทิลี่ก็มีอ่ะมันก็นะทีมที่ผมบอกอ่ะก็ถ้ามันไปตรงกับทีมใครก็ลุ้นเอาแล้วกันนะ มีด้วยเหรอแบ็คแฮมมันมีแบ็คแฮมด้วยเหรอ legend มันไม่มีแบ็คแฮมนะ หรือป่ะแล้วดูดูใน list ไม่เห็นมีอ่ะมีหรือไม่มีไม่รู้อ่ะก็ขอให้มันมีแล้วกันนะ ดูผมก่อนนะ ทรง อุ้ย run เหรออุ้ย run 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 ดู run ก่อน โอ้ยเกือบสวย สี่เออเก้าสิบสี่ทับเก้าสิบเก้าโอ้โหทำไมไม่เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้าไปเลยนะอ่ะขอให้โชคดีนะครับดูทรงผม เดิร์กเขาแล้วอย่างงี้เดิร์กเขาจริงๆด้วย ลายเซ็นเดิร์กเขานะครับ ริเวอร์ออเตอร์ ของคุณณัฐพัฒน์แต่เป็นเมื่อวาน ริเวอร์ออเตอร์นะฮะของคุณณัฐพัฒน์แต่เป็นเมื่อวานนะเมื่อวาน ริเวอร์ออเตอร์คุณคุณวสิทธิ์ดับที่เก้าแต่ริเวอร์ออเตอร์ดับลงมาอยู่ที่เก้า <laughs> อ่ะเชื่อแล้วอันนี้ก็จะเป็นกล่องริเวอร์แล้วนะแต่แมนยูก็เต็มนะมาเต็มนะดูก่อนแมนยูมาเต็มนะมาคัสอ่าชันอ่าซานโชมาหมดเลยนะกองหน้ากินวูดแบงกิก ronaldo นะอ่าใครถือครับคุณวิสิตคุณไม่รู้อ่านชื่อผิดหรือถูกไม่รู้นะคุณวิสิตอะทิติมนทิติพลทิติที่อะไร ทิติมนตรีนะฮะคุณวิสิตนะแสดงตัวหน่อยครับคุณวิสิตนะเผื่อมีใครอยากจีบนะเผื่อมีใครอยากจีบนะ เสียใจไม่ใช่พี่เจิด หลุดไปนับเก้าก็ได้นี่คือถ้าเป็นผมอะถ้าเป็นผมนะ เอ่อคนท่านแรกเอาเจอหลาดไปแล้วแมนยูไปแล้วผมเอาลิเวอร์พูลออเทอร์เลย แต่ก็มันอยู่ที่ว่าเราชอบนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าผมเอาอ่ะมันก็อาจจะไม่ออกก็ได้นะ